วันนี้ก็จะมาฟอกสีฟันที่ Teeth Talk Clinic ค่ะ วันนี้กันก็เลือกเป็นแบบ zoom นะคะซึ่งเป็นแบบใหม่เพิ่มระดับความขาวได้ถึง
เห็นคลิปคุณกั้งรีวิวฟอกสีฟันแล้วอยากทำตามมาก
แปดเฉด
ด้วยความที่มินนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่มีปัญหาฟันเหลือง เวลายิ้มก็คือโคตรไม่มั่นใจเลยเพราะมันเหลืองแบบ เหมือนข้าวโพดอะทุกคน เลยตัดสินใจรีบจองคิวฟอกสีฟันที่เดียวกันกับคุณกั้งเลยค่ะ Teeth Talk Dental Clinic พอมาถึงคลินิกนะคะ ก็รีบเคลียร์ช่องปากให้สะอาดเนาะเพราะว่าก่อนเข้าพบคุณหมอเนี่ยคุณหมอเขาก็จะแบบเทียบเฉดระดับความเหลืองให้ดูเลยว่าเราเหลืองประมาณไหน วันนี้มิ้นตัดสินใจฟอกสีฟันแบบ zoom ค่ะ เพราะว่าแบบ zoom เนี่ยเขาเคลมว่าเสียวฟันน้อยกว่าการฟอกสีฟันแบบอื่นๆ แถมความขาวเนี่ยขาวขึ้นได้ แปด เฉดด้วยกัน แล้วในเรื่องของผลลัพธ์ก็คืออยู่ได้นาน หก เดือนถึง หนึ่ง ปีเลย อันนี้ก็เป็นก่อนและหลังฟอกสีฟันคือมันขาวขึ้นมากคือ love มากอะทุกคนดูดิ ยิ้มออกมาคือสวยมาก อันนี้ก็เป็นผลลัพธ์หลังฟอกสีฟันครบ เจ็ด วันนะคะ สวยสู้แดดไปเลยจ้า ใครที่มีปัญหาฟันเหลืองเหมือนมิ้นนะคะ แนะนำ Teeth Talk Dental Clinic